ทั้งอึดทั้งทน ทั้งแกร่งแบบนี้ รับรองว่าปกป้องโทรศัพท์ของคุณให้ปลอดภัยได้อย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับ ice กับรายการป้ายยาหน้าร้าน by Online Station ค่ะ ค่ะอย่างที่เกริ่นไปนะคะ ก็วันนี้เราจะมาปกป้องโทรศัพท์มือถือของเรา ซึ่งเป็นของที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือเคสโทรศัพท์มือถือค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเคสตัวนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะซ่าแค่ไหนก็ตามตัวนี้ก็จะปกป้องเราได้อย่างเสมอค่ะ นี่คือเคสโทรศัพท์มือถือรุ่น Urban Armor Gear หรือว่า UAG นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเคสยี่ห้อนี้เนี่ยมีหลายรุ่นให้เลือกมากมายเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ice ก็จะมารีวิวเคสนะคะของรุ่น Samsung S20 ค่ะ บอกเลยว่าเรามีทั้ง 3 ซีรีส์เลยด้วยกันค่ะ มีทั้งรุ่น S20 S20 Plus แล้วก็ S20 Ultra ค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเคสทุกรุ่นเนี่ยเป็นเคสที่ออกแบบโดยสัญชาติอเมริกันค่ะ บอกเลยว่ากันกระแทกได้ดีสุดๆ แล้วก็บอกเลยว่าแข็งแรงมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ Samsung รุ่น S20 นะคะ ซีรีส์ Pathfinder S20 กันก่อนค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นแบบลายทหารค่ะ ซึ่งเป็นการตอกย้ำความแข็งแรงเข้าไปอีกค่ะ แล้วก็ยังมีความสวยงามด้วยนะคะ และเคสตัวนี้ค่ะของ UAG เนี่ยก็จะเป็นตัวคลาสสิกเลยก็ว่าได้ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมีเกราะป้องกันถึง 2 ชั้นเลยทีเดียวนะคะ ตัวเคสมีเกราะป้องกันแข็งแรงนะคะ ข้างนอกเนี่ย บอกได้เลยว่าแข็งแรงมากๆค่ะ เพราะว่าวัสดุเนี่ยทำมาจากโพลีคาร์บอเนตค่ะ ด้านในของตัวเคสนะคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นยางแบบ TPU ค่ะ ซึ่งทุกคนคะเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะคะของแบรนด์นี้เลย ซึ่งมันจะเป็นการออกแบบโดยมีรังผึ้งค่ะ หรือเขาเรียกว่าเทคโนโลยีแบบ honeycomb นั่นเองค่ะ บอกได้เลยว่าตัว honeycomb เนี่ยมันสามารถกระจายแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ ทุกคน สุดยอดเจ๋งมากเลยเนี่ย ตัวเคสนะคะมีการปกป้องแบบ4มุมด้วยกันค่ะ ซึ่งมันจะยื่นออกมาจากตัวเคสเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ขอบนะคะ บอกเลยว่ายื่นออกมาจากเครื่องนะคะ แถมยังช่วยปกป้องได้อย่างดีค่ะ ซึ่งนั่นก็คือหมายความว่าเราสามารถคว่ำโทรศัพท์ได้ โดยที่หน้าจอไม่เป็นรอยเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะทุกคน ส่วนตัวเลนส์นะคะ บอกเลยว่าป้องกันตัวเลนส์ได้อย่างดีค่ะ ก็คือกล้องเนี่ยไม่สามารถกระแทกได้เลยนะคะ แถมยังป้องกันการสะท้อนของแสงแฟลชเมื่อถ่ายรูปได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะทุกคน สิ่งนี้คือ ice ชอบมากๆเลย ปกติแล้วเวลาเราซื้อเคสตามท้องตลาดใช่ไหมคะ ปุ่มกดข้างๆเนี่ยจะเร่งเสียงทีก็คือต้องอื้อ มันยากมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าตัวเคสอันเนี้ยคือมีความแข็งแรงมากก็จริง แต่ว่าปุ่มกดนะคะ กดง่ายมากเลยค่ะทุกคน คือมันนุ่มมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องใช้แรงเลยค่ะ ออกแบบมาได้อย่างสวยงามมากเลยค่ะทุกคน ที่สำคัญนะคะ เคสรุ่นนี้เนี่ยได้ผ่านการ drop test นะคะ จากกองทัพของสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว ซึ่งการ drop test เนี่ยบอกได้เลยว่าเขาทำการทดลองจากความสูงถึง 1.2 เมตรนะคะ ทำตกมาจนถึง 26 ครั้งนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าโทรศัพท์ไม่เป็นอะไรเลยจ้า ถึงแม้ว่าตัวเคสเนี่ยจะดูมีความแข็งแรงดูหนานะคะ แต่บอกเลยว่าไม่หนาอย่างที่คิดค่ะทุกคน มีความเบาสบายนะคะ แถมยังจับถนัดมือและดีไซน์สวยงามมากๆเลยค่ะ UAG Pathfinder สำหรับรุ่น S20 นี้นะคะ บอกเลยว่ามีอยู่ทั้งหมด 2 สีด้วยกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น Forest Cameo ค่ะ ซึ่งมันจะออกเขียวๆแบบทหารทหารหน่อยค่ะ หรือว่าสำหรับใครที่ชอบความเท่นะคะ อันนี้รุ่น Midnight Cameo ค่ะ สีออกจะออกดำๆเท่ๆดุดันมากเลยค่ะ มาถึงชิ้นที่ 2 กันบ้างค่ะ อันนี้คือรุ่น UAG Civilian นะคะสำหรับรุ่น Samsung S20 Plus ค่ะ ถือว่ารุ่นนี้นะคะออกแบบได้มีความเรียบง่ายและมินิมอลมากที่สุดเลยค่ะ แต่ว่าบอกเลยว่าตัวขอบหรือว่าวัสดุนะคะ ก็ยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมค่ะ ด้านในของตัวเคสรุ่นนี้นะคะ เป็นการใช้เทคโนโลยีแบบ Hyper Clutch ค่ะ ซึ่งการออกแบบรุ่นนี้นะคะ เป็นการกันกระแทกแล้วก็ปกป้องนะคะ ได้ถึง 3 ชั้นด้วยกันค่ะ วัสดุข้างในนะคะ ก็เป็นแบบยาง TPU ค่ะ ซึ่งเป็นการกระจายแล้วก็ซับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ แล้วตัวนี้นะคะบอกเลยว่าถึงจะเห็นมินิมอลมินิมอลเหมือนไม่แข็งแรงเนี่ย บอกเลยว่าผ่านการ drop test มาเช่นเดียวกันเลยค่ะ แล้วบอกเลยว่าเคสรุ่นนี้เนี่ยสามารถชาร์จแบบไร้สายโดยที่ไม่ต้องถอดเคสออกมาได้เลยค่ะ เจ๋งมากๆเลย ปัง UAG Civilian S20 Plus รุ่นนี้นะคะ มีอยู่ 2 สีด้วยกันค่ะ รุ่นสีดำนะคะ Black แล้วก็สีเขียวมะกอก Olive จ้า มาถึงชิ้นที่ 3 แล้วนะคะทุกคน เคสรุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีความแข็งแกร่งมากที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับรุ่น S20 Plus นะคะ UAG Monarch ค่ะ รุ่นนี้จะมีการปกป้องแบบขั้นสุดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีโครงสร้างแบบวัสดุระดับพรีเมียมถึง 5 ชั้นเลยทีเดียวค่ะสำหรับเคสรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่ามีความสวยงามมากๆเลยค่ะ มีการออกแบบแบบหนังนะคะ สวยมาก แล้วก็มีความอึดทนแล้วก็แข็งแกร่งมากจริงๆค่ะ เพราะว่าข้างในนะคะ มีการออกแบบโดยใช้เทคโนโลยีแบบรังผึ้งอีกเช่นเคย ซึ่งบอกเลยว่ามีขอบกันกระแทกทั้ง 4 มุมอีกด้วยค่ะ ตัวรุ่นนี้นะคะก็จะคล้ายๆกับรุ่น Pathfinder ค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นการออกแบบจาก 2 ชั้นนะคะ อัพมาถึง 5 ชั้นเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็พิเศษมากๆเลยค่ะทุกคน ตัวเคสเนี่ยเหมือนจะชาร์จแบบไร้สายไม่ได้นะคะ แต่บอกเลยว่าเคสรุ่นนี้เนี่ยไม่ต้องถอดเคสนะคะ ก็ชาร์จแบบไร้สายได้ค่ะ จิ้ สำหรับรุ่น UAG Monarch S20 Plus นี้นะคะ ก็มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันค่ะ มีสีเทาเข้มนะคะ สีดำแล้วก็สีคริมสันนะคะ หรือว่าสีแดงเข้มที่อยู่ในมือไอนี้นั่นเองค่ะ สีแดงร้อนแรงเหมือนใจไอเลย <laughs> มาถึงเคสตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่ 4 เป็นรุ่น UAG Plasma S20 Ultra ค่ะ ตัวเคสรุ่นนี้นะคะทำมาจากวัสดุโพลีคาร์บอเนตเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าออกแบบมาเป็นแบบสีใสค่ะทุกคน แล้วก็มีขอบกันกระแทกด้วยนะคะ ทั้ง 4 มุมด้วยกันค่ะ ถึงแม้จะเป็นเคสที่ออกแบบมาเพื่อกันกระแทกโดยเฉพาะนะคะ แต่บอกเลยว่าตัวยางเนี่ยจะมีความบางเป็นพิเศษเลยค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีเป็นเทคโนโลยีแบบ honeycomb เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือจับไปเนี่ยจะรู้สึกได้เลยค่ะ แล้วก็บอกเลยว่ากันกระแทกได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าผ่านการ drop test มาอย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ UAG Plasma S20 Ultra มีอยู่ 2 สีด้วยกันค่ะ สี ice สี ice นะคะ สีใส แล้วก็สี Ash นะคะ เป็นสีขุ่นๆค่ะ สวยงามมาก สวยจริงๆ ice เนี่ยสวยจริงๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเคสสุดอึดสุดแกร่งที่ ice มารีวิวให้ทุกคนวันนี้ได้ชมกัน แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนใจจะไปซื้อแล้วก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่แอปพลิเคชัน True ID นะคะ บอกเลยว่าเคสรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่รุ่นของ Samsung เท่านั้นนะคะ ใครใช้โทรศัพท์รุ่นไหนก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลย เพราะว่ามีอยู่หลายรุ่นมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ข้างในของแอป True ID เนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆ ดีลเด็ดๆ ราคาโดนๆ อยู่ในแอปพลิเคชันด้วยนะคะ และก็สำหรับวันนี้นะคะ ice และ Online Station ป้ายยาหน้าร้านก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย ไปตำไปตำ